สองกันเถอะทึบปทรเอา้าแป๊บหนึง่งแป๊บหนึง่งแป๊บหนึง่งม <c oughs> ัมโบว้นะครับแป๊บหนึ่งนะต้องชาร์จแปดลำหกแป๊บหนึง่งแน่เรียบร้อยต่อไปบล็อกสองครับต่อไปบล็อกสองครับมัมโบ ับต่อไปนะครับบล็อกสองนะเบบี้นะครับเตรียมโจมเบบี้ก่อนสี่สามเบบี้เบบี้มาร์คเบบี้หน้าเบบี้เบบี้หน้าเบบี้หน้ามาร์คมาร์คเบบี้ด้านหน้ามาร์คเบบี้หน้ามาร์คมัมโบโฮเออ ต่อไปนะครับเบี B ้เซตข่าต่อไปสอนก่อนเตรียมตัวสีสามคลิกหน้าคลิกสไลด์อัพมาร์สมัมโบคลิกคลิกจัมมาร์สมัมโบคลิกสไลด์คลิกยกมาร์สมัมโบวางหน้าก่อนนะครับหน้ายกมาร์สโหไว้สีสาม คลิกหม่คลิกสไลด์มาร์คมัมโปเออเอาตั้งแต่เบบี้แล้วบวกท่านี้เตรียมตัวสีสามเบบี้เบบี้คลิกสไลด์ยับมาร์คเออแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนมัมโปโเบบี้เสร็จกลับไปทำด้านโน้นสีสามเบบี้เบบี้คลิกจับยกมาร์ค แค่นี้แค่นี้เอาใหม่สีสามสอง b a b ีฝข้างโน้นบี b y ติ๊กตับยกสไลด์มาร์คแค่นี้แค่นี้ต่อไปต่อไปจอดล็อกแบ็กนะครับสีสามล็อกแบ็กแล้วเชิญล็อกแล้วเชิญบบี้มัมโบ่สีสามล็อกแล้วเชิญล็อกแล้วเชิญบบี้มัมโบ่เออเอาใหม่ ล็อกแบ็คล็อกแล้วเชิญเบบี้มัมโบเออเอามาตั้งแต่แรกตั้งแต่เบบี้นะจ๊ะเียบตัวสี่สามเบบี้เบบี้ชิจัมยกล็อกเทินกลับมามัมโบเออใจเย็นๆเอาใหม่สี่สามเบบี้กลับมา k ิกจัม m p ยกมามัมโบ เออเอาใหม่แต่ยันเดี๋ยวยกให้ถูกยกให้ถูกเบบี้เซินกลับรึบปล็อกแบ็กมัมโบเอ้ยมันคิดว่ายกปิดเอาใหม่เอาใหม่สี่สามเบบี้เบบี้ติ๊กต็อกยกวางมัมโบมัมโบอ๋เอ้ยได้แล้วดูจังหวะดีๆีสี่สามนับดีด 1,2,3,5,6,7,8,1,2,3วัต่อท่านะคะเป็นเก็บไมนอนแทบเตี้ตัวเก็บไมนอนแท็บมาร์ชมัมโบเ g r บไมนอนแถ n บ a p 1 2 m a มาร์โธเอ้เก็บไมนอนแทบเปาะเปาะมาร์โธ่โอเคี่ยวถ้ามี้มันใส่ใจเย็นๆนะ เบบี stage, ้เสร็จเรเบียนอนแถบด้านหลังเตรียมตัวสีสามเบบี้ติกต็อกยกวางล็อกเบบี้เรเบไยนนอนแถบไปมัมโบอสีสามเบบี้ติกต็อกยกวางล็อกมัมโบเรเบียนนอนแถบมัมโบอได้เดือ่โมะเอาไป ยกวางเแบบี้เวฟไปนอนแถบมัมโบอ้ยเอามาอีสิสามเแบบี้ติ๊กต o อยกวางมาัดแเบบี้เวฟไปนอนแถบมัมโบอ้ยต่อจากนี้นะกิ๊กโอเช่นีมันเซเวมัมโบแค่นี้เองแค่นี้เอง ซ้ายโพชิงเตรียมตัวคิกโพชิงสิบนีมาร์ชสวีมัมโบเอามารวมตั้งแต่เบบี้นาเริงเกงเตรียมตัวสีสามเมบรดิติ๊กตอกยกวางมา์ามัมโบเก็บไปนอนแทบคิกโพเธอรับสวีทุกมัมโบเออได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วย้ำขวาย้ำขวาสี่สามสองเบบี้หน้าติ๊กต็อกยกวางบล็อกเบบี้เก็บไปนอนแถบพิกโพชิงเซี่ยนี่เจิอกับสวีมัมโบเออออกซ้ายแล้วเห็นไหมขวาอหนึ่งยวนะครับเดี๋ยวติดสายสี่สามสอง เบบี้เชินกบ TikTok ยกวางมาเบบี้เว็กไมนอนแคบปไป t i โป o k Need Her s w มัมโบ m อ o o Okay ซ้ายนะครับเตรียมตัวซ้ายครับเอาซ้ายละบ่เตรียมตัวมั่วสีจ้าเบบี Baby, ้เชินไป TikTok ยกวางรอ็อก บบี้รีฟรายอนแทบโพชงสิบนีมาชสวีมัมโบเออเอาใหม่ซ้าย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 เอาใหม่สี่สามเตียมโซ่เบบี้เบบี้เธอกลับไปติ๊กต k อกยกวางร็อกมาร์ชเบบี้เก็บไว้นอนแทบเธอโพชิงนีมาร์ชสวี มัมโบ้เฮ้ยซ้ายเอาใหม <c oughs> ่ได้ก่อนออได้ก่อนขับแตะขับแตะได้ก่อได้ก่อเบบี้เบบี้ดิสคอปโยกวางร็อกมาร์คเว็บบ้านนอนแทบปั่นบิกโบ้นีเธอเซเว่มัมโบ้เฮ้ยเอาใหม่สุดท้ายจริงจสาย แล้วเดี๋ยวขึ้นบล็อก2นะครับขวาซ้ายมาได้จ้างเถอมาได้มั่วเลยเบบี้คิกยกขึ้นมาวางมาร์กเก็บไปโบชิงนีมาร์กสวีมัมโบเฮ้ยต่อไปขวาซ้ายแล้วนะมั่วได้ตามเก็บตามเก็บสีจาจ๋อ เบบี baby, wow. so ้เชิญกลับคลิกยกวางเชิญมังโบ้เวบวายทิปโบนี่เธอมาชสวเอาใหม่เบบี้คลิกยกวางเชิญร็อกเวบวายนอนแทบโอเชงนีเธอเสวเบบี้คลิกจับวางเบบี้ เว็ไบานนอนคิกโกมาเทิญเสวเว่เแบบี้ทึกทึกยกวางวางเว็บบาโอเชีน่นีเธอเสวเว่เแบบี้วางจ้ำยกขึ้นวางเแบบี้เทินกลับมาคิกโกนีเธอเสวเว่เแบบี้เทิน

เจ๊กม <pick> ัโบว好ย